นี่คือ หก สัญญาณเตือนนะครับที่เราควรจะเริ่มลดน้ำหนักได้แล้ว ข้อแรกมีคนทักว่าอ้วนขึ้นครับ ถ้ามีคนทักว่าอ้วนขึ้นนะครับ อย่างแรกเลยเราก็ต้องตั้งสติก่อนอย่าโกรธเขานะครับเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจ body shaming เราก็ได้นะครับ แค่เขาอาจจะเป็นห่วงเราอยู่เนาะ ถ้ามีคนทักมาเราก็แค่พยายามบอกเขาไปว่าตอนนี้เรากำลังมีความสุขกับการใช้ชีวิตนะครับกำลังให้รางวัลกับชีวิตตัวเองนะครับ และกำลังจะไปหาเวลาออกกำลังกายเพิ่มเติมนะครับ ข้อสองนะครับ ถ้ามีคนทักเราแล้วเนี่ยเราก็ต้องกลับมาพิจารณาตัวเองนะครับว่าข้อมูลเนี่ยจริงแค่ไหนนะครับ เราอาจจะต้องเริ่มสังเกตจากรูปร่างของเรานะครับ ว่ามีสัดส่วนนะครับ เช่นเสื้อผ้าที่ใส่ประจำนะครับ มันจะต้องมีเสื้อผ้าบางตัวที่เราชอบใส่ประจำกางเกงยีนนะครับ แหวนนาฬิกาหรือเข็มขัดนะครับ พวกนี้เนี่ยสามารถเอาเป็นตัวบอกได้นะครับ ว่าตอนนี้เราเนี่ยน้ำหนักขึ้นจริงหรือเปล่านะครับ ข้อสามนะครับให้เราสังเกตจากสุขภาพของตัวเราเองนะครับ ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่านะครับ อย่างเช่น เวลาเราออกแรงเนี่ยเราจะมีอาการเหนื่อยง่าย แล้วก็หอบนานกว่าเดิมหรือเปล่านะครับ ขึ้นบันไดไม่กี่ขั้นนะครับ ก็เริ่มมีอาการปวดเข่านะครับ หรือเป็นคนที่นอนไม่หลับเวลาดึกนะครับ ตื่นบ่อยๆนะครับ แล้วก็อาจจะมีอาการกรดไหลย้อนนะครับ ร่วมด้วยรักษาเท่าไหร่ก็ไม่หายนะครับ และถ้ามีอาการภายในอย่างเช่น ปวดหัวมึนหัวเวียนหัวนะครับ มือชาเท้าชาร่วมด้วยเนี่ยนะครับ อันเนี้ยก็ถือว่าค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าเราเนี่ยควรจะต้องลดน้ำหนักได้แล้วนะครับข้อที่สี่นะครับ ใครที่ชอบชั่งน้ำหนักนะครับ ก็ลองชั่งน้ำหนักตัวเองดูนะครับ แต่จะบอกว่าขอให้ชั่งน้ำหนักก่อนที่จะทานอาหารนะครับ จริงๆชั่งตอนช่วงเช้านะครับ หลังจากตื่นนอนนะครับ แล้วก็ขับถ่ายเรียบร้อยนะครับ โดยที่ไม่มีเสื้อผ้า อันนี้จะค่อนข้างชัวร์สุดนะครับ และหลังจากที่เราชั่งน้ำหนักมาแล้วนะครับ ให้เราเอาน้ำหนักของเรานะครับ กับส่วนสูงของเราเนี่ยเอาไปกรอกใส่เว็บไซต์นี้เลย เดี๋ยวผมจะแปะ คิว อาร์ code ไปให้นะครับ แปะ คิว อาร์ code มาให้ตรงนี้นะครับ มันจะได้ค่าตัวหนึ่งออกมานะครับ ชื่อว่า body mass index นะครับ หรือเรียกว่าค่า บี เอ็ม ไอ นะครับ คนไหนที่มีค่า บี เอ็ม ไอ ระหว่าง สิบแปดจุดห้า ถึง ยี่สิบสองจุดเก้า เนี่ย ก็ถือว่าไม่อ้วนไม่ผอมนะครับ อยู่ในเกณฑ์ที่สุขภาพเนี่ยยังเป็นคนปกติอยู่นะครับ แต่จะ firm ไม่ firm เนี่ยนะครับ ก็ต้องอยู่ที่สัดส่วนของเปอร์เซ็นต์กล้ามเนื้อของเราด้วยนะครับ คนไหนที่ได้ค่า บี เอ็ม ไอ เท่าไหร่นะครับ ลองเอามาคอมเมนต์บอกผมที่ใต้คลิปหน่อยนะครับ ข้อห้านะครับ ถ้าใครที่ยังไม่ชัวร์นะครับว่าค่า บี เอ็ม ไอ จะแม่นยำหรือเปล่านะครับ ให้เอาข้อนี้มาใช้ร่วมด้วยก็ได้นะครับ ก็คือเอาสายวัดมานะครับ แล้ววัดผ่านเส้นรอบกลางสะดือเราเลยนะครับ เขาเรียกว่าเส้นรอบพุงนั่นเองนะครับ ถ้าเส้นรอบพุงที่หน่วยเป็นเซนติเมตรเนี่ยมากกว่าส่วนสูงของเราเนี่ยครับ แสดงว่าคุณเนี่ยมีอาการอ้วนลงพุงนะครับ ของแท้ของแท้เลยละครับผม ต้องรีบลดได้แล้วนะ และข้อหกนะครับจะคุ้นเคยนะครับสำหรับคนที่มีอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไปนะครับ นั่นก็คือการตรวจร่างกายนั่นเองนะครับ การตรวจร่างกายเนี่ยนะครับก็จะแนะนำให้ตรวจระบบเลือดนะครับ ว่ามีเรื่องของค่าเบาหวานนะครับ เบาหวานสะสมนะครับ แล้วก็เรื่องของค่าไขมันในเลือดต่างๆนะครับ เช่นไตรกลีเซอไรด์นะครับ แอล ดี แอล เอช ดี แอล นะครับ หรือคอเลสเตอรอลรวมนะครับ ให้เราดูภาพรวมทั้งหมดนะครับ รวมถึงค่าตับนะครับ เอส จี โอ ที แล้วก็ เอส จี พี ที นะครับ พวกนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่บ่งบอกได้นะครับว่า สุขภาพนะครับภายในของเรานะครับ เราถึงเวลาจะต้องรีบฟื้นฟูหรือยังนะครับ ซึ่งผลเลือดและก็ค่าไขมันพวกนี้จะต้องให้ข้อมูลที่มีความละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับ ยังไงเดี๋ยวกดติดตามมาไว้ก่อนนะครับ แล้วคลิปต่อๆไปนะครับ ผมจะมาทำเป็นข้อมูลเอาไว้ให้นะครับ และสำหรับคนไหนนะครับที่ต้องการนะครับดูแลสุขภาพลดน้ำหนักนะครับ เหมือนคนนี้คนนี้เลยนะครับ คนนี้ด้วยนะครับ แล้วก็คนนี้นะครับ สามารถกดเข้าไปดูข้อมูลนะครับ การเข้าโปรแกรมกับผมเนี่ยนะครับ ด้านหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ หรือสามารถทักมาทาง inbox ก่อนก็ได้นะครับ